อยากได้ไว้เป็นสิริมงคลนะครับโทรมาถามหลวงพ่อก็ได้หรือจะแวะมาดูด้วยตาท่านเองก็ได้นะครับ และก็คือเป็นการทำบุญนะครับ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ มาครั้งไหนพบกันครั้งไหนต้องมีความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านครับเช่นเคยครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือบารมีนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับสวยงามมากเลยองค์สีทองเลยนะครับ ด้านหลังก็เขียนนะครับนี่ด้านหลังเป็นสีเงินอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นเงินนี้นะครับ วัดช้างให้ ปัตตานีครับผม หลวงปู่ทวดท่านมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เราทราบกันมานะครับโดยเฉพาะผมเองเนี่ยบิ๊กแอ๊ดเนี่ยก็มีประสบการณ์กับ ความแคล้วคลาดและเมตตาของหลวงปู่ทวดมาหลายครั้งหลายคราวนะครับ วันนี้ผมมาที่วัดบ้านทุ่งเสรีนะครับรามคำแหง 24 มากราบหลวงพ่อนะครับพระครูสถิตปริยัติกิจหรือว่าหลวงพ่อเสนอครับ หลวงพ่อเสนอบอกว่าโอ้ยพระกุของเรานี่เยอะแยะมากมายพระที่ท่านเก็บไว้ตั้งแต่ปี 2505 นู่นเลยนะครับเยอะจริงๆมีเป็นกระเป๋าเลยนะ มากมายพระที่ท่านเก็บไว้ตั้งแต่ปี 2505 นู่นเลยนะครับเยอะจริงๆมีเป็นกระเป๋าเลยนะ ก็เลยมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับได้ชื่นชมกันถ้าใครชอบนะครับอยากได้ไว้เป็นสิริมงคลนะครับโทรมาถามหลวงพ่อก็ได้หรือจะแวะมาดูด้วยตาท่านเองก็ได้นะครับ และก็คือเป็นการทำบุญนะครับอันนี้เป็นการทำบุญนะครับหลวงพ่อก็นำปัจจัยทั้งหลายเนี่ย มาบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับทำวัดต่างๆสร้างวัดต่างๆซึ่งหลวงพ่อก็ได้สร้างวัดไว้หลายที่ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับสร้างมาที่แรกเลยก็คือวัดบ้านทุ่งเสรีแห่งนี้แหละครับ แวะมาได้นะครับที่นี่ สะดวกสบายสะอาดสะอ้านนะครับเงียบสงบนะครับบรรยากาศสบายมากๆเลยนะครับวันนี้ผมก็นำหลวงปู่ทวดบารมีหลวงปู่ทวดมาฝากทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในเทศกาลปีใหม่ไทยนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
แต่ไม่ได้เลี่ยมทองเลี่ยมด้วยคล้ายทองไม่ลอกแต่พระเก่ามีหลวงพ่อทิมวัดวิหารไร่หลวงพ่อเสม ที่ลำปางหลวงพ่อทุกองค์เลยนะเก็บสะสมมา60 กว่าปีแล้วแล้วก็มีผู้ศรัทธาที่เขาเป็นคนอาวุโสชอบเล่นพระพอเขาแก่อายุ90 กว่าเขาก็ยกให้เราตอนนี้กำลังจัดเป็นชุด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 ละ5 องค์ใครเป็นเจ้าภาพคนละ1 ชุดเดี๋ยวนี้ก็มีจองแล้วมีจองเริ่มมาจองแล้วกะว่าจะขายได้สัก200คณะ100 สาย ซึ่งจะไปเดินช่วยเหลือมูลนิธิอันยิ่งใหญ่เนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ฟังได้รับทราบจากรายการนี้แล้วก็ มาติดต่อขอเป็นเจ้าภาพได้หรือว่ามาขอเป็นของที่ระลึกได้แก่โยมเป็นที่ระลึกในเทศกาลเท่านี้แน่นอน เนี่ยฉะนั้นโยมทำบุญแล้วจะไม่มีคำว่าผิดหวัง